อืม ฉีดเยอะๆฉีดเยอะๆไม่ต้องกลัวเปลือง อืมจีมันต้องของพี่แล้ว
ว้าว ได้เป็น
มีอะไรมั่งดูสิ
เจ้าหญิง
อืมโฟม ว้าว
ลิป
อืม
อันนี้
นี่อะไรอ่ะ
แป้งหรือเปล่า
เดี๋ยว อันนี้อะไรอ่ะ
อ่ะออกมาได้มีอะไรมั่ง
มีอันนี้น่าจะแป้ง
ว้าว
เบียร์ดี
มีแป้งสองอัน
โอ้โหอะไรเนี่ย
แป้งสองอันแล้วก็
อ้าวเบียร์ดี
อ๋อ
อันนี้ลิป
อืม มีอะไรอีกมีอะไรอีก
อันนี้ที่ทาตา
ดูดิ มีอะไรอีก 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 ดูดิ โอ้ มีกระเป๋าด้วย มีอะไรอีก มีอะไรอีก
เป๋า
มีอีก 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 มีอีก
นี่
มาเตะมือหนู
น่าจะ
อืม
แล้วก็
มาใช้เก่าไว้เจ๊
อืม มีอีก
โอ้คุ้มมากเลยอะ
อือหือ
หมดหรือยัง
หมดยัง หมดยัง ดูดิ
หมดแล้ว
หมดยัง
แต่โฟมนุ่มมากเลย
โอ้ <laughs> แกะละโอเคหมดแล้ว อ่ะลองแกะดูดิมีอะไรบ้างลูก
มาใช้